วันนี้ท่านก็ได้นำมาให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอความสุขความเจริญนะครับ พรอันใดอันประเสริฐก็พันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จ
ไปมาเลย
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
เขาเรียกว่าสามมิติ
ใช่อยากให้เป็นสาม
สามมิติ
มองมุมหนึ่งจะเป็นสีหนึ่ง
มหามุนีนิลการบัน
สีอะไร
จำชื่อไม่ได้
สีมุก
ไม่อยู่นู่นนะ
สีประกายมุก
วัดภูมโนรม
วัดภูมโนรม
สามมิติ คือมองมุมนี้มันจะเป็นสีหนึ่ง
ใช่
มองมุมนี้จะเป็นสีหนึ่ง
เดี๋ยวนี้สีท่านก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย
ครับ
สีประกายมุก
สีประกาย
สีประกายมุก
ประกายมุกอ๋อสีประกายมุกนะฮะ
จะเป็นน้ำเงินประกายมุกดำประกายมุกม่วงประกายมุกอย่างนี้ นี่เดี๋ยวจะไปเอาตามลุงแล้วนะ ช่องจินนี่
จิมมี่
จินนี่มีแต่กินดี
ๆจินนี่มีแต่กินดี
ๆจินนี่มีแต่กินดีๆ
สี่ตัวเลยพี่น้องเลย
อีกรอบได้ไหมคะ 13.32 ค่ะ
คือลูกก็สีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่หาลูกนี้หาลูกสีแดงที่บรรจุ
ลูกหัวใจ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ในองค์ปู่แล้วบรรจุไปพร้อมทั้งทรัพย์สมบัติต่าง
ๆค่ะ 13.3 13 กิโลจุด3
13 กิโล
3ขีด
3ขีด3เรียกอะไรล่ะ 13.32 เนาะจุดสาม
จุด32
32
13.32 นะคะ
13 กิโลกับ
นะคะ
320 กรัมใช่
300
13 กิโล320 กรัมถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะ
ไป
ขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุ
สามไม่ได้ใบนะครับ
เหรอเป็นป้าจินตนาบอกว่า2 ขีดอ๋อ
13.2 13.3.2
3.3 กับ
13.32 เลยป้าจะไปจุดอะไรนักหนา
แต่แล้วของพี่อันไหนวะเนี่ย
เอาไม่รู้แล้ว
13.3.2 สี่ตัวพอดีนะ
ไม่ใช่
นะครับปิดแล้วครับปิดเลยครับปิดไปเรื่อยๆครับปิดไปเรื่อย
เอาจนได้ เดี๋ยว
ๆปูนก็ตามมาเลยครับปูนก็ตาม
ปูนก็แข็งเลยครับ
ฮะ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทันก็คือไม่ทันบอกแล้วใกล้ก็เหมือนไกล
ว่าไม่มีฟอง
อ๋อปองยังใส่เยอะเลย
ปากฟองให้คนเล่หน่อยฟองนึงฟองหยอดล่างกันนะ
ของพี่ไฟมันกระพริบอยู่ป่ะ ไฟกระพริบไหม
วันเรียนหูหลูกมาละบาท
ก็พิบอยู่
ถ้ากระพริบตัวนี้
แค่สองอันยังลง
ไม่ของพี่มันจะมีรอยโอ้มันก็มีรอย
โอ้นี่มีรอยบุบนี่ไม่มี
มันก็ เหล็กนะแล้วก็ใส่ตะแกรงเหล็กเพื่อที่จะ
ใส่ตะแกรงนะคะอยู่ด้านบน
โอบปูน
เขาเรียกว่าปิดอะไรนะครับพี่หานปิดอะไรนะปิดหัวใจพญานาคใช่ไหม ถ้าคนมาไม่ทันทำไงอ่ะ
เอ้า ก็ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันคือไม่ทันปิดแล้ว
ยังแข็งครับก็รอนานแล้วครับ นั่นแหละครับคือ
มาเด้อมาเด้อ
ระหว่างรอ